สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมาจัดเมนูขนมนะคะ เมนูขนมไทยค่ะ นั่นก็คือฟักทองสังขยาค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟักทองค่ะ ตัวนี้ที่แม่อ้อยปลูกหลังบ้านนะคะ เราก็จะมาเอาเม็ดออกนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แม่อ้อยก็จะเอาเม็ดข้างในอะค่ะ ออกนะคะ รวมทั้งเยื่อด้วยนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วปากนี่ใครจะเปิดแบบว่าเป็นทำเป็นแบบเหลี่ยม เป็นรูปดาวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกลมก็ได้ค่ะ เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนผสมตัวอื่นก็จะมีนี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แม่อ้อยใช้ใบเตย 15 ใบนะคะ ไข่ไก่ 10 ฟอง แล้วก็ไข่เป็ด 10 ฟองนะคะ เราจะต้องใช้ไข่ทั้ง2อย่างนะคะ ตัวขนมเราถึงจะเนียนแล้วก็สวยนะคะ ถ้าใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวเขาก็จะแข็งไป ถ้าใช้ไข่ไก่อย่างเดียวเขาก็จะนิ่มไปค่ะ ฉะนั้นเราก็จะใช้ทั้ง2อย่างเท่าๆกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกลือนะคะ ไม่ผสมลงไปเลยค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ใช้ 8 ขีดค่ะ จะเป็นกะทินะคะแม่อ้อยใช้ 600 ml ค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยจะนวดตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวไข่แล้วก็ใบเตยนะคะ นวดเข้าด้วยกันเลยค่ะ เพราะใบเตยเนี่ยเขาจะดับคาวนะคะ ดับคาวตัวไข่ ใบเตยนี้ก็ส่วนคุณยายนะคะ คุณยายปลูกไว้ เราก็จะขยำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลเขาจะละลาย เขาจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ นี่แม่อ้อยจะเติมตัวกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนวดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำส่วนผสมนี้นะคะ มากรองนะคะ นี้นะคะ เรานำมากรองนะคะแม่อ้อยใช้กระชอน2ชั้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ทีนี้เราก็จะมาบรรจุใส่ตัวฟักทองกันเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ ทีนี้เขาจะมีฟองเนี่ยค่ะ เราต้องมาช้อนออกให้หมดนะคะ ตัวขนมเราจะได้เนียนๆนะคะ โอเค ทีนี้เรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นของแถมนะคะ พอดี น้ำสังขยาเราเหลือนิดนึงค่ะแม่อ้อยก็เลย ใช้ตัวนี้นะคะ1ฝามาหั่นใส่นะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้เราก็นึ่งไปเลย โอเค น้ำเราก็เดือดแล้วทีนี้เราไปนึ่งกันเลยนะคะ พร้อมแล้ว แม่อ้อยใช้เวลานึ่งประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะไม่งั้นเดี๋ยวฟักทองเรามันจะแตกใช้ไฟ ค่อนออกไปทางอ่อนนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะเรียบร้อย นี่นะคะสังขยา ฟักทองสังขยาของเรานะคะ นี่ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะเทสนะคะว่าสุก สมบูรณ์หรือยัง สุกแล้วนะคะ เพราะว่า เขาไม่มีน้ำติดขึ้นมาแล้วค่ะเขาจะแห้งๆนะคะ เช็คทุกลูกเลยค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วเรียบร้อย ทุกอันเลยค่ะ แม่อ้อยใช้เวลานึ่ง ชั่วโมงกับอีก20นาทีนะคะเดี๋ยวแม่อ้อยรอเย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผ่าดูกันนะคะดูเนื้อข้างในค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ นี้เราจะมาผ่ากันเลยค่ะ แวบ นี่ค่ะสังขยาฟักทองของเรานะคะหลังจากที่แม่อ้อยพักให้เขาเย็นนะคะ ทีนี้ เรามาผ่าดูข้างในกันเลยค่ะ นี่สวยงาม ดูนะคะ นี่นะคะดูเนื้อเขานะคะ เขาเนียนมากเลยค่ะ แต่ว่าแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ แม่อ้อยขอชิมรสชาตินะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะเมนูขนมไทยของแม่อ้อยนะคะ เมนูทำบุญค่ะแล้วก็เป็นของโปรดของคุณตาด้วยค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวแม่อ้อยลงไว้ท้ายคลิปนะคะ เช่นเคยค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ